ลงเขาไปเรื่อยครับ <coughs> จุดแรกก็จะเป็นอะไรนี่ เหมือนรีสอร์ทเหมือนที่เราเป็นแคมป์หรือเปล่าหน้าหนาวเนาะโอ้ปลูกอย่างงามเลยจัง
สวย
ต้นสนเนาะ
เขาปลูกสวย
จุดอะไรศูนย์บริการอะไรไม่รู้ บ้านเลยอะไรเนี่ย
ทางหลวง
แต่เขายังไม่ทำเนาะเพราะว่ายังไม่ถึงเทศกาลปีใหม่ โอ้ยังงามเลย ก็ดูวิวสองฝั่งไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ
อีกประมาณ5 กิโลเมตรจะถึงเส้นนี้แล้ว เส้น
มือใหม่ครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายเอา ยังไม่มีทุนครับ อันนี้น่าจะเป็น จุดแวะ
โอ้ยสวยจัง
ไหน
นู่น ฟ้าเหรอนั่นน่ะ วิว วิวสุดๆเลย <laughs> นี่แหละที่เขามาถ่ายลง YouTube ถ้าเรามาเช้ากว่านี้เราจะเจอ
เนี่ย
ใช่นี่เห็นไหมนี่สีฟ้าฟ้า เดี๋ยวเราต้องไประวังอ๋อ
ปีนเขาแล้วครับ ช่วงปีนเขาก็ จะ ได้ยินเสียงเครื่องรถหน่อยครับเพราะมันต้องใช้แรง เพื่อ ขึ้น
ต้องใช้เทอร์โบ เรา ใช้ยานพาหนะเป็นโตโยต้า ยาริสนะคะ วันนี้เป็นรถเก๋ง
โอ้ดูเส้นทางครับสวยอยู่ ปันเลข 3 น้ำหมดแล้วอยู่นั่น
ถนนหมายเลข 3 <laughs> ไม่แพ้น่านเลยนะ
โอ้ดูสองฝั่ง โอเค ขึ้นแล้วครับขึ้นเขาแล้ว ก็จะเจอวิวสวยๆแล้วครับ จุดแรกก็จะเป็นอะไรนี่ กาแฟสดแพ็คเฮลกลางเต็นท์จะมีเดี๋ยวเข้าไปจอดหาจุดจอดกัน ไม่เอาตัวเกียร์ขึ้นธรรมดาไอ้นั่นก่อน นี่ดูครับ สวยมากสองฝั่งเลยนะครับ จอดดูไหมเรา
จอดดู
จอดถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายรูปไหม
นี่ก็สวยนี่ก็สวยดูฝั่งนี้นี่ก็จอดถ่ายรูปกันนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยว จอดจุดหน้าก็ได้เนาะ โอ้ดู เพื่อนๆดูวิว วิว100 ล้านนะครับ ดูดี วิว100 ล้านเลยครับสองฝั่งจะเป็นหน้าผาทั้งสองฝั่งเขาเลยเรียกถนนลอยฟ้าครับผม
ถนนเหรอ
เพื่อนๆจะมีนักท่องเที่ยวจอดแวะ มันจะมีคาเฟ่ ตลอดเส้นทางเลยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวผมจะลองแวะจุดนี้ดูก่อนคนเยอะดี ชิป นี่ดู
ที่เดิมละ
อันนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาด้วยกันหรือเปล่าเสื้อสีส้มหมดเลย
ที่เดิมเลย
แกงส้มแกงส้ม
ร้านเดิม
แม่นบ่ นั่นเดิมมันเนี่ย
ไปเลี้ยวซ้ายดีกว่า
นี่มันต้องดับเครื่อง ดับเครื่องก่อน เราพา เพื่อนจอด แวะ ยัง จอดแวะชมวิวกันนะครับดูหูแก๊งเสื้อสีส้มครับแต่ผมเสื้อแดง นี่ดู วิวสวยวิวสวย ดูวิวครับวิวพาโนรามา ดูวิวครับ วิวสวยมากเลย